ได้ข่าวมาว่า
ไอ้ได้ข่าวว่า
นางแบบว่าโอ้โห
อีแจ็คมันน่ามาอวดเนี่ยคือใหญ่มาก
ก็ใช่ไง เอารูปมาให้ดูเลย
เออใช่คือถ้าเอาเขาถามหน่อยสิทำไมถึงต้องส่งไปหาอีแจ็คเพราะว่าหลงรักอีแจ็คใช่ป่ะ
ไม่อันนั้นขอพูดก่อน
เออ
อันนั้นแค่ 10% เองนะ
เหรอ
อันนั้นคืออนาคอนด้ายังไม่ขยายตัว
ไม่ เราอะรู้สึกผู้ชายผู้ชายกับแจ็คไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบ
เดี๋ยวก่อน
อยู่
อยู่ผู้ชายเหรอวะ
คือ ไม่รู้สึกแบบ
เป็นผู้ชายเหรอ
อยู่กับแจ็คแล้วเรา feel แบบเฮ้ยผู้ชายผู้ชาย
และอย่างฉันกับลูกเกดนี่เป็นผู้ชายผู้ชายหรือว่าเป็นอะไร
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่น่าถามเลย
feel อาม่าอากงอะเข้าใจปะ ไม่อันนี้หมายถึงป้าอันนี้หมายถึงป้าตือตาย
ถามมาด้วยนะ
ตาย ตายตาย ก็ยินดีนะฮะต้อนรับคุณรัศมีแขอีกครั้งนะฮะในรายการ Fake or Not อย่าลืมนะฮะว่าแขกคนแรกของเราคือคุณรัศมีแขนั่นเองแล้วก็นี่ก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของรัศมีแขนะฮะแล้วก็จะมานั่งพูดคุยเรื่องราวนะแล้วก็ตัวคุณลูกเกดเองนะฮะและคุณตือเองเนี่ยก็ต้องเดานะฮะว่าเรื่องที่แขเล่านั้น
รัศมีแข
Fake or Not ใช่
มันยังจะมีเรื่องที่แขจะเล่าโดยที่เกดไม่รู้อีกเหรอ
คือจริงๆจะ
มี
ฮะ
บอกว่าวันนี้จริงๆไม่ใช่คิวของรัศมีแข คือคิวเนี่ย หมอไม่ว่าง
หยุด ป้าถ้ามารายการเราว่าเราก็เริ่มเข้าเล่าเรื่องเลยดีกว่าหยุดเอาเรื่องส่วนตัวหนูไม่พูดแล้วทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าหนูไม่รักผัวฝรั่ง อย่าลืมใส่แหวน
ไม่แล้วอยู่ทำไมจะต้องแบบว่าซีลีนตลอดเวลา
ฮะ ขอโทษนะคะ ด่าคนอื่นว่าดีตลอดเวลาตัวเองนะคะเดี๋ยวดีออเดี๋ยวลุยวิกตองสารพัดสารเพแอร์เมสกี่ใบอยู่ที่บ้านขอก็ไม่ให้ขนาดขอซื้อ 200,000
ดูคอเขาสิดูคอเขาสิดูคอเขาสิ
เป็นคอลเลกชันอันเนี้ยคอลเลกชันหลุยส์วิกตองหมา ใช่ที่เขาซื้อมาป้าก็มาใส่สวยใช่จริงเขาจะมีคอลเลกชันสัตว์ไงแบบคนเลี้ยงหมา อีป้าก็เอามาใส่สวยเพราะนั้น
กลับมาสู่คำถาม
คนหาซื้อไม่ได้
กลับมาสู่คำถามอีหยอกนี่ fake มากเลยตอแหลมากเลย
Fake or Not ฟังเรื่องเล่าจากดารารับเชิญ 3 เรื่อง ทายให้ถูกว่าเรื่องจริงหรือ fake ใครทายผิดมากที่สุดโดนทำโทษ
อ่ะ
เอามา
รัศมีแขเคยถูกส่งเข้าบ้าน
มาเลย
เด็กมีปัญหา
ใช่อันนี้เคยถูกส่ง จำได้ตอนนั้นนะอันนี้เล่าเลยเนาะ ตอนนั้นอายุ18 กินเหล้าได้แล้วอยู่
อยู่ประเทศไหน
อายุ18เป็นเด็กมีปัญหาแต่อายุ18เขาไม่ได้เด็กแล้วนะเขาเป็นทีนเอจแล้วนะ
สวีเดน อยู่สวีเดน ไม่แต่เรากินเหล้าได้แล้วไงกินเหล้าแบบว่าเราไปเที่ยวเข้าผับได้ พอไปกินเหล้าไปเที่ยวเข้าผับได้มันก็เพื่อน
เขาตรวจไอดีเปล่า
คะตรวจไง อย่างป้าเขาไม่ตรวจหรอกป้าไม่ต้องห่วง แล้วก็ไม่ได้เข้าด้วย ที่นู้นเขาจำกัดอายุ
ไม่เวลาไปเนี่ยเขา
ก็ไม่ให้คนอายุมากกว่า
แขกเกินเขาก็ไม่ให้เข้า
ไปถึงปั๊บหน้าประตูพวก security เขาจะถามว่าลุงมาตามหาลูกเหรอ
เขาจะบอกว่าอะไรรู้ปะเชิญนู้นค่ะเขาเรียกว่าอะไร
บานชลา
บางแคบางแค ไม่เสียใจเนาะแล้วก็มีเพื่อนสนิทชื่อป๊อปปี้ ป๊อปปี้มันจัด
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงนางก็จัดแบบว่าปาร์ตี้ที่บ้าน
อืม
ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกเราก็ไปแล้วเราก็คึกคะนองความคึกคะนองของเราก็อุ๊ย18เราเนาะดื่มได้
อืม อืม
แล้วเราก็คิดว่าคงไหวแหละตอนแรกก็ดื่มปกติแหละเป็น drink กินไวน์กินอะไร
กิน กินช็อตเลย
จนกระทั่งทิคิล่าช็อตมา หนูก็กินช็อตใช่ปะ
เออ
แล้วก็กินทิคิล่ากินเข้าไปแล้วเราก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรนี่ก็อร่อยดีมันก็ไม่มีเอฟเฟกต์แต่หลังจากนั้นน่ะที่เราจะไปต่อกันในผับกันน่ะ
เออ เออ
มันทำให้เราก็เริ่มเมาพอมันก็เริ่มมึนๆเมาๆเราก็นั่งรถไฟไป
เออ
แล้วอย่างที่บอกพอมันนั่งรถไฟไปสักพักอยู่สถานีหนึ่งอ่ะ ก่อนที่จะไปถึงอีผับนั้นอ่ะ
เออ
อ้วกออกมาแบบ
พุ่งเลยจมูกปาก
พุ่งเลย ออกมาหมด
จมูกปาก
ใช่ออกมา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 ทุกคนก็ตกใจเพราะเป็นน้ำอย่างเดียวเลยพอเสร็จปุ๊บ กาดอยู่ในรถไฟพอดีเขาที่เขาเดินเขาเห็นเขาก็มาลาก เขามาดึงไปเขาก็จับออกไปสถานีรถไฟแล้ว เพื่อนก็ เพื่อนทิ้งด้วย
อ่ะแล้วไงต่อ
Security มาล็อกเสร็จปุ๊บ นี่ของขึ้นเลยปล่อยฉันเธอจะทำอะไรฉัน
พูดเป็นภาษาสวีดิช
Släpp mig släpp mig
Slap me
แซบมี
ไม่ใช่ป๊อป
ก็อยู่บอก slap me
ก็มึงแซบมีก็ต้องตบสิ
ไม่ภาษาซิมเลยแปลว่าปล่อย
อ๋อเหรอ
ก็อยู่บอก slap me
แซบมีก็ตบเลย
ก็ตอบได้
เขาให้พูดภาษาอะไร แล้ว släpp แปลว่าอะไร
ตบ
สองคนนี้อะไรกันเนี่ยเป็นโรคจิต
อ้าวก็มันพูดขึ้นมา
ก็อยู่บอก slap me
แซบมีอ่ะพูดใหม่
เป็นรายการแรกที่ไม่รู้สึกว่าเป็นแขกรับเชิญเลยอะ
อ่ะแล้วไงต่อ
เหมือนรู้สึกเข้ามาเราผู้ยี่ผู้ยำอะ
แล้วไงต่ออ่ะแซบมีแล้วไง
บอกปล่อยฉัน
เออ
ฉันคือปารีสฮิลตัน
อยู่พูดนะ
ปล่อยฉัน
อยู่บอกว่าอยู่เป็นพาริสฮิลตัน
ฉันคือปารีสฮิลตันปล่อยฉัน
แล้วใครคือนิโคคิดแมนเออแล้วใครเป็นนิโค
นี่เขาไม่มีเพราะตอนนั้นติดมากอี Simple Life ปล่อยฉันฉันคือปารีสฮิลตันกาดตกใจทุกคนก็ปล่อยฉันก็ดิ้นดิ้นเสร็จไม่พอเขาเรียกกาดมาอีก2คนเขาก็เลยแบกหนูออกไปขาสองแขนสอง
อย่างนี้เลย
แล้ว
อย่างนี้หา
แล้วมาอยู่อย่าง
แห่
ไปเลย
นี้เหรอ
ไปเลย
แบกไปเลย
โอ้ยเป็นพระนางเจ้าเพิงพระนางเลยแบกไปแล้วยังไม่จบ
กี่พุ่มกี่พุ่ม
ปล่อยฉัน เรียกหาหมาปารีสทิกเกอร์เบลทิกเกอร์เบล ทิกเกอร์เบลทิกเกอร์เบล ยิงพี่เกด อายชิบหายเลยตอนนั้น
คือเรียกหาหมาเลย
ใช่ทิงเกอร์เบลทิงเกอร์เบล
อีตัวเล็กนั่นนะนะ
นี่เลยแป๊บนึงป้าตือวิ่งมาป่ะ
อีตัวเล็ก
ไม่โชคดีที่ตอนนั้นยังไม่รู้จักกับมันไง
ยังไม่รู้จัก
เหรอ
เออถ้ารู้จักกับมันไม่งั้นมันต้องเรียกกูทิงเกอร์เบลแน่
นี่ทีกระเบลมาแล้ว
ปล่อยฉันจะคือปารีสฮิลตันนะทิงเกอร์เบลทิงเกอร์เบลเรียกหมาเรียกมาเสร็จเขาก็แบกหนูไปแต่สิ่งที่หนูจำได้คือ <laughs> มันจะมีห้องพักคนเมาห้องสงบสติโยนลงไปข้างใน
ใน station
ใน station แล้วปิดเสร็จปุ๊บรถ ambulance มารับ Ambulance มารับเพราะว่าเมามาก เสร็จเขามาจับเราก็อ้วกจนไม่มีอะไรเขาเลยกลัวเขาเลยเรียก ambulance แล้วพาไปโรงพยาบาลซึ่งอยู่ใกล้ๆพอไปโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆเสร็จปุ๊บ หมอก็ตรวจหมอก็ดูอาการอะไรแล้วก็ให้กินน้ำ พอให้กินน้ำเสร็จปุ๊บสักพักหลับไปแล้วก็ตื่นมา5 ทุ่ม อยู่ที่โรงพยาบาลอุ้ยสว่างเสร็จหมอบอกเธออยู่โอเคไหมอุ้ย
ไม่เดี๋ยวก่อน
5 ทุ่มอยู่บอก 5 ทุ่มมันสว่างตอนไหน
5 ทุ่มไม่ใช่หรอ
ไม่ตาสว่าง
เอ้า
หมายถึงตื่นมาแล้วมันตาสว่างพอตาสว่างเสร็จปุ๊บเนี่ย หมอก็ถามว่าเธอโอเคไหมเธอทุกอย่างไหมบอกโอเคแล้วเธอจะไปไหนต่อเธอมี ID card ใช่ไหมหมอก็บอกเขาฝากไว้ให้นี่ ID card เธออยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จก็คว้า ID card แล้วก็ไปผับต่อ
ไปหาเพื่อน
ไปหาเพื่อนแล้วก็เต้นต่อยันเช้าแต่ปัญหาคือมันไม่ได้จบแค่นั้นพอเต้นต่อ
แล้ว เมื่อไหร่มึงจะเข้าไปบ้าน
เข้าใจนะครับว่าป้าอยากรู้แต่ป้าต้องรอให้หนูเล่าผ่านไป1 อาทิตย์ มาเลยค่ะ
สารหมายสาร
หมายจดหมาย
จดหมายตึงปึ้ง เชิญคุณเข้าไปคุย
ไปคุยที่ไหนที่
ทางเขตส่งมาเลย
police station
ทางเขต
ทางเขต
เข้าไปในเขตก็ที่ว่าการอำเภอเลย ทางเขตเลยเพราะเขาจะมีโซนที่สำหรับไว้ช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาเธอเป็นอะไรโอเคไหมมีปัญหาที่บ้านหรือเปล่าครอบครัวเธอเป็นยังไงเธออยู่กับใครเขาก็เช็คเขาก็ถามเราก็ตอบแต่สุดท้ายเราก็ได้พอยก็บอกไงมันเป็นการดื่มเหล้าครั้งแรกแล้วเรื่องนี้ก็จบ
ฉันไม่เชื่อละ
ป้าไม่เชื่อ
อ่ะเรื่องจบยัง
จบแล้ว
อ่ะ มาเรื่องอะไรนะ
เรื่องที่รัศมีแขถูกส่งเข้าบ้านเด็กมีปัญหาเป็นเรื่อง
Fake
fake or
or not
not
คิดว่าเป็นเรื่องเฟคค่ะลุคพี่แขไม่น่าจะเป็นเด็กมีปัญหาด้วย
น่าจะเป็นเรื่องจริงครับ
คิดว่าน่าจะเฟคค่ะเพราะคิดว่าแค่เมามันไม่น่าจะหนักหนาขนาดนั้น
จริงค่ะ หมดทุกอย่างเลยทุก detail everything
โอ๊ยโอ๊ย
everything ทุกอย่างคือเรื่องจริง ที่ไอตะโกนไปปารีสฮิลตันกาดมาทุกอย่างคือเรื่องจริงเลย
ไอเชื่อเพราะว่ามันเคยเล่าให้ไอฟัง
อ้าว
อ้าว
โอเคไม่เป็นไรก็ มันก็แค่เกมขำๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปเรื่องที่สองอยู่อ่านสิ
แขสุดฮอตชนะทุก เดิมพัน
ก็เราก็จะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราก็มีครั้งหนึ่งเราไปเที่ยว
อันนี้พูดหรืออวด
อันนี้พูดไม่ได้อวดเราก็จะเป็นการที่ไปเที่ยวทริปต่างประเทศกับเพื่อนแล้วทริปเนี้ย
เพื่อนคือใครเพื่อนคือใคร
ฮะ คนในวงการเนี่ยแหละแล้วก่อนไปเราก็เลยพนันกัน ว่าเอ้ยไปเที่ยวทริปนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ว่าวางเงิน กัน3 คนถ้าใครโดนผู้ชายจีบก่อน คนนั้นชนะพอเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็วางเงินไว้แล้วก็ไปทุกคนก็พร้อม
อันนี้คือบนเครื่องบินหรือว่าที่สมี
สนามบินสุวรรณภูมิเลย
อ๋อยังไม่ออก
หน้า Exchange ยังไม่ออกพอไปถึงสนามบินปุ๊บเริ่มเที่ยวกันมันก็จะเป็นทริปที่แบบทุกคนจะต้องแต่งตัวทุกคนก็แต่งตัวสวยงสวยงามเต็มที่
เต็มที่แน่น
แล้วอยู่แต่งอะไร
แข่งกัน
แล้วอยู่ใส่อะไร
อุ้ยแต่งตัวสวยมากแต่งตัวสวยทุกวัน
อะไรสวยสวยของยูคืออะไรอยู่
สวยนี่อยู่ใส่วิกเหรอ
ฮะ
ใส่วิก
ก็แต่งตัว formal
อ่ะตกลง formal หรือสวย
formal คืออะไรแบรนด์เนมเปล่า
เป็นคนไม่ใช้แบรนด์เนม
อ๋อเหรอ
แล้วสุดท้ายเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นทริปนี้หนูเป็นคนชนะ หนูเป็นคนชนะป้าแล้ว
แปลว่ามีผู้ชายเข้ามาจีบอยู่ก่อน
มีผู้ชายเข้ามาจีบไอก่อนแล้วไอ
เหรอเขาจีบยังไงเขาจีบยังไง
ฮะ เดินมาแล้วถีบหน้ามั้งคะคุณพี่
ไม่แล้ว
อ่ะเขาเข้ามายังไงเขาเข้ามายัง
ผู้ชายมายังไง
เขาก็เข้ามาคุย
ไง
เดี๋ยวอยู่
ก่อน
เดี๋ยวก่อนเป็นคนสัญชาติอะไร
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เป็นคนสัญชาติอะไร
เป็น
ชาติหมามั้ง
โอ้ยเดี๋ยว เอาจริงๆอะถ้าพูดเองอะไม่เจ็บ แต่พอป้าพูดแล้วแบบโหป้า
อ่ะเดี๋ยวฟังก่อน
เดี๋ยว
นี่
แล้วระหว่างที่ผู้ชายมาจีบแบบมีเพื่อนอยู่ด้วยประกอบสองเปล่า
มีอยู่เพราะมันต้องมีหลักฐาน
คือมันต้องมีหลักฐาน
แล้วก็ผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวผู้ชายนี่สัญชาติอะไร
ฮะ
สัญชาติอะไร
ผู้ชายรู้สึกจะเป็นตะวันออกกลางแต่เราก็จริงๆผู้ชายคนนี้ พวกหนูเนี่ยไปที่หนูไปที่บีชคลับก่อนแล้วหนูก็สวยมากป้าความหนู
หนูใส่ชุดอะไรหนูพูดมา underwear
ก็ใส่กางเกงว่ายน้ำ
สี
อัน
ธรรมดา
อะไร
สีลาย
ฮะ
เกงว่ายน้ำสีอะไร
สีขาว
โอ้
เห็นไหมกูว่าแล้ว
ย
ผิวแทนสวย
ไม่มี sunblock
ผู้ชายนี่ก็จะจ้องหนูละเสร็จแล้วผู้ชายมันก็นั่งอยู่กับแก๊งเพื่อน
เออ เออ
ตอนแรกมองแล้วคิดละ กูโดนตีแน่เลย
<laughs> ไม่แล้วเพื่อนสองคนอยู่ด้วย
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
อ้าวแต่เมื่อกี้บอกมีเพื่อนสองคน
ไม่ไปสองคนใดคนกลับก่อน
สตรอเบอแหล
โอ้ขี้คุย ฮะ
จบนะสำหรับผู้ชายก็จ้องมามองแล้วเราย้ายโต๊ะ
ดองดองดอง
ย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะ
ย้ายโต๊ะ
เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยจนกระทั่งหนูเนี่ยลงรูป
โอเค
ใน Instagram เราก็ไม่ได้คิดอะไรแหละเราก็ลงรูปใน Instagram
ในสถานที่นั้นเช็คอินตรงนั้น
ตรงนั้น
แล้วอย่าบอกนะว่าเขาตามมา
แล้วไง
ผู้ชายเห็นพอเสร็จแล้วก็ไปแล้วเราก็ไปเจอผู้ชายอีกทีในผับ แล้วเราก็ไปเจอเขาก็เอาเพื่อนมาด้วยโอ้ยเพื่อนหล่อมากแล้วเราก็ไปเสร็จเชื่อไหมยืนคุยกับผู้ชายอ่ะ
ใคร
หนูไงจนสุดท้ายสรุปแล้ว
แล้วคุยภาษาอะไรกับเขา
ภาษามอญ คุยภาษามอญ
โอเคต่อแล้วไง
ป้า สบายใจนะคะ
สบายใจ
กูคุยภาษาอังกฤษ คุยกับเขาเสร็จก็คุยกันไปเรื่อยๆนั่นแหละจนก็มันก็ดูรู้ว่าผู้ชายมาจีบผู้ชาย
แล้ว
flirt อย่างเงี้ยแล้วเพื่อนทุกคนก็ต้องยอมรับแล้วหนูก็ได้เงินรางวัลตรงนั้นไป
จบยัง
จบแล้วก็คือมันทำให้ทริปเนี้ยไม่ป้ามันตื่นเต้นตรงอะไรวะการที่เราจะไปเที่ยวกัน3คนน่ะ
มันไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
แล้วการที่ผู้ชายจะมาจีบอ่ะมันแสดงว่าเราคือคนที่สวยที่สุดในทริป
โอ้
เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นแล้วทริปนี้มันก็เป็นหนู
ย
แขสุดฮอตชนะทุกเดิมพัน เรื่องนี้เป็นเรื่อง fake
Fake
or
or not
จริงค่ะ
คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงค่ะ
คิดว่าไม่จริงนะครับเขาน่าจะเล่าเกินจริงไปมากครับ
เฟกค่ะ
ทำไมรู้ไหม
ว่ามึงรู้อีกนะ
อันนี้จะไม่ขอเล่านะ ที่เหลือจะไม่ขอเล่า
มึงรู้ใช่ไหมมึงรู้
ไม่เพราะว่า ไอ้เรื่องที่มาเล่าอ่ะคนนั้นน่ะคือกู
อีดอกขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะขี้โกงอ่ะขี้โกงอีพวกนี้ก็ขี้โกง มันคือโกงกันชัดๆอ่ะมันคือขบวนการมันคือขบวนการโกงพวกสองคนนี้มันคือโกงมันคือมิจฉาค่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมโดนซะบ้าง ป้าลูกตือ ป้าเราพนันกันจริงๆไอ้สามตัวเนี่ยนะคือรัศมีแขลูกเกดกับ
เราพนันกันจริงๆ
สัญญา
โซนยา แล้วไอ้คนที่ห่วงกระเป๋าอ่ะคืออีนี่
คืออีนี้ เอาหลุยส์วิกตองซีซันนิ่งไปค่ะแล้วไปยูเอากระเป๋ายูวางไว้นี่ อีดอกเต้นไม่เป็นสุขเลยกระเป๋ากลัวกระเป๋าหายก็ถือกระเป๋าเต้นกระเป๋าเต้นเสร็จผู้ชายมาถามด้วยนะ Excuse me is it your bag กระเป๋าเธอเหรอ Yes ผู้ชาย <laughs> very cute <laughs> ถือกระเป๋าอย่างเงี้ย เต้นห่วงกระเป๋า
แล้วไม่สนใจอะไรห่วงกระเป๋าอย่างเดียว
ห่วงกระเป๋าช่วงนั้นแต่มันก็บทสรุปไงยอมรับไงผู้ชายมายืนคุยอย่างเงี้ยยืนคุยนานอย่างนั้น
มากกว่าคุย
ใช่มันก็เลยกลายเป็น
มากกว่าคุยนางซื้อดริงก์แดงให้ด้วย
มันก็เลยว่าอ่ะเมทินีโดนจีบก่อน
สวยงามสวย
เอาเรื่องต่อไป
มา
เรื่องนี้ คุณรัศมีแขฟังดีๆเรื่องนี้อยู่ต้องอ่านว่ะ
เพราะอุบัติเหตุทางอารมณ์จนเพื่อนมาลวกก๋วยเตี๋ยวให้ เหรอ
ลวกก๋วยเตี๋ยวอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจไหมลวกก๋วยเตี๋ยว yes จริงๆอ่ะเรื่องนี้จริงๆก็ไม่อยากเล่าแต่เรื่องมาเล่าว่าต้องมาต่อความจากอีแจ็คไหนๆอับอายไปแล้วก็อับอายให้สุดเลยก็แล้วกันก็คือไปถ่ายงานที่ต่างจังหวัดเนี่ยแหละก็ไปถ่ายก็อุ้ยไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยมันไปนานพอไปนานเสร็จก็อย่างที่บอกแหละ
ได้ไง
ที่ภูเก็ตป่ะรายการนั้นป่ะ
ที่ภูเก็ต yes
แล้วไปนานแล้วก็มีอารมณ์
พอไป เราก็อยู่ตรงนู้นคนเดียวเนาะเราก็ทำงานเราก็ไม่ได้อะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่ง พอมันมีเลี้ยงปิดกล้องนั่นแหละ
ของขึ้น
ก็นิดนึง
มายังไงวะไม่อยู่ดีๆของมึงขึ้นได้ไงถ้ามันไม่มีอะไรให้ทำให้อยู่
มัน ก็
ให้เราใจ
กินลงกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดื่มไป
เดี๋ยวก่อนเวลาอยู่กินเหล้ากับไอไม่เห็น
ดื่มดิ้ง เนาะแต่อยู่เวลาเขาอยู่กับผู้ชายอยู่กับใครเนี่ยเขาดิ้งแดงดรัง
อยู่ขึ้นเลย กับแจ็คเนี่ยนะ
ฮะ
อยู่มีอารมณ์กับแจ็คเหรอ
มันขำๆเฉยๆเพราะว่าตอนนั้นก็กินเหล้าเมาไปอะไรเสร็จก็ตื่นนอนเสร็จอีแจ๊คก็ถามว่าอยู่ไหน อีแจ็คถามว่าอยู่ไหนก็อยู่ที่ห้องก็เลยแบบก็วิดีโอคอลกันตอนนั้นก็แก้ผ้าหมดที่ตื่นขึ้นไปน่ะมันก็บอกเอ้ยแก้ผ้าเหรอ
แล้วมันก็เลยส่งรูปมา
มันก็ถามแก้ผ้าเหรอ
อุ้ยตายแล้วเมื่อกี้มึงด่าว่า ด่ามันหรือด่า
ไม่ด่าไอ้แจ็ค
ไม่ได้ด่า
บอก เอ้ยเพื่อนแก้ผ้าเหรอด้วยความที่เราบอกไงเราก็รู้สึก ไม่ได้คิดอะไรขำๆอ่ะ
ก็ถ่ายรูปไปให้มันดู
เด็กผู้ชายเร่ง ก็ไม่ได้ถ่ายเอากล้องลงอย่างเงี้ยแล้วเราเพิ่งรู้ว่าอีแจ็คน่ะ
มันแคป
จำไว้นะทุกคนเวลาแจ็ควิดีโอคอลหาใครแจ็คจะถือกล้องอย่างนี้ตลอดเวลา
แล้วมันจะแคป
ใช่
พร้อมแคปเหรอ
พร้อมแคป
พร้อมแคป
หนูก็นี่เพิ่งตื่นนอนอย่างเงี้ย แชะ โอ้โหมันส่งมากูบอกว่าตายเลยแจ็คมึงทำอย่างนี้ไม่ได้มาเคลียร์กันเลยอะไรอย่างเงี้ยมาเคลียร์กันเสร็จแล้วก็พอมาเคลียร์กันมันก็มาบอกมึงอยากเห็นนักใช่ไหมได้มึงจะไปอำนี่โดยชอเลยเนี่ยอีแจ็คก็
แล้ว
ผู้ชายอะเด็กผู้ชายมันทำกันอยู่แล้วพี่เกดเรื่องพวกนี้มันแบบ
จริงเหรอ
ไอไม่ได้รู้สึกว่า
จริงเหรอ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแต่โทษนะเอาใหม่
จริงเหรอเป็นไปไม่ได้ยังไงแจ็คเขาก็ไม่ทำ
ลูกเกดโลกของผู้ชายมันมีมากกว่านั้นอีก
ขำๆอันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าขำๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไปแบบเป็นเด็กผู้ชายเล่นๆกันขำๆ
แล้วแจ็คเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่ามา
ฮะ
ไม่เล่าแต่วันนั้นมันเปิดให้เราดูไง
มันจะไปเล่าทำไมมึงอายสิใครจะบอกเลยโว้ย
วันนั้นมันเปิดให้เราดูไงอยู่จำไม่ได้หรอ
พี่หนูถามหน่อยอีแจ็คกล้าเล่าไหมล่ะโอ้เนี่ยผมไปจับแล้วจะมีแขมาแล้วชออย่างเงี้ยมันไม่เล่าอยู่แล้วอีเลวเนี่ย
โอ้ไม่แน่อีแจ็คนี่เป็นคนจังไร
แล้วทำไมยูกล้าเล่าอ่ะ
ฮะ หนูก็ต้องเอาคืนมันมั่งพี่มันเอารูปหนูไปให้คนดูแม้กระทั่งนั่งกันเป็นกลุ่มเพื่อนอยู่ดีเปิดแล้วถือมือถือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปคุยเรื่องอื่นด้วยอีแจ็ค
มันคือมันต้องการ
เนี่ยมดโลมดตอนนี้เขาเห็นกันทั้งวงการละ ดีนะ ของเรามันไม่ต้องอายไงมันก็
ไม่แล้วมันจำได้ด้วยเพราะว่าสีไม่เหมือนคนอื่น
แต่ไม่เป็นไรแต่ก็บอกมันอยู่ไม่กลัวเพราะเรามีเวอร์ชั่นแข่งไว้สู้
และเรื่องที่รัศมีแข เป็นเรื่องเฟกอ๋อ
อ๋อ ได้
not
ครับ
ผมเป็นเรื่องจริงครับ
ผมคิดว่าน่าจะจริงนะครับ
คิดว่าจริงค่ะ
แจ็ค จำไว้นะมึงทำอะไรกับกูไว้ เรื่องนี้คือ เฟกค่ะ
เอาขี้มาให้ป้ากินแล้ว
พี่เกดเกลือไหมล่ะ
โอ๊ย
เฟก สะใจทุกครั้งเลยค่ะที่เวลาทำอะไรแล้วรู้สึกว่าป้าตือแพ้เราจะมีความสุขมาก
โอ้ยดูดีเหลือเกิน
ป้าไม่ต้องกินแล้วนะหนูว่าน่ากินก่อนเลย
ดูดีเหลือเกิน ครึ่งหนึ่ง
แล้วป้าจะไหวหรอ
ไว้ป้าเคยกินเยอะกว่านี้อีก
แล้วป้าห้ามกินน้ำทั้งวันนะหลังจากกินอันนี้แล้ว
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
แบ่งคนละครึ่งไหม
นี่ ไอชนะ เนาะใส่ปากเลย อีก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 กัดกัดลงไปนั่นแหละ เคี้ยวไปเคี้ยวไป เคี้ยว
เคี้ยวเหมือนเคี้ยวหมากอ่ะ เอากงเคี้ยวโอ้โห
มันมาแล้ว
เอาไป
เกลียดมันที่สุดเลยค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะ โกหกเก่งขนาดนี้
เอาละครับคุณผู้ชมสนุกสนานมากเลยนะครับวันนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะกับรายการ Fake or Not นะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้นะทาง YouTube นะฮะเซนง่ายๆเลยนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ น้ำลายไหลแล้ว น้ำลายไหล น้ำลายยืดเลยจริงๆแขพอมาทุกครั้งมาถ่ายกับป้าตือ เราจะแบบพยายามกดตัวเองว่าเรียบร้อยกับป้า
อย่าด่า
เรียบร้อยกับป้าอย่าด่า
อย่าด่าอีแก่
สุดท้ายกูไม่ไหวแล้ว
หลุด
กูขอเป็นตัวของตัวเองแล้วกัน
โอเคงั้นวันนี้มึงจะเป็นของตัวของตัวเอง
อย่างเงี้ย พอป้าก็ไม่เบาเหมือนกันอีป้าเนี่ยกูจะบอกให้
เอาไป
ป้าดงป้าได้อีดอกเอาของเขามาวาดบทบุญหัวเขาไม่ฟ้องเดี๋ยวกูจะบอกเขาเองค่ะ เอากระเป๋าเขาไปวาดนะแล้วเขาไม่ได้ชอบที่เอาหลุยส์วิกตองมาวาดอุ้ยฉันมีกระเป๋าน่ะกูให้แบรนด์ฟ้องให้หมด
โอเค calm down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 
เรื่องผู้ชายกูเรื่องผัวกูเนี่ยชอบมาแซะให้ชาวบ้านเขารู้เนี่ยเจอคืนบ้างเป็นยังไง
calm down calm down
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี